สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บาปไหมทำหมันให้สุนัขในทางพุทธศาสนา คลิปนี้นะคะเป็นการไขข้อข้องใจในทางธรรมะในเรื่องของการทำหมันให้สุนัขจะเป็นบาปหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ปุจฉากราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ดิฉันอยากถามว่า ดิฉันเอาสุนัขไปทำหมันจะเป็นบาปไหมเจ้าคะ แล้วหมอที่ทำหมันให้สุนัขจะเป็นบาปไหมเจ้าคะ สาเหตุที่นำไปทำหมันก็คือ ข้อแรก เพราะว่ากลัวไปทำตัวเมียท้อง แล้วเลี้ยงลูกที่เกิดมาไม่ไหวเจ้าค่ะ ข้อที่สอง สุนัขชอบกัดกันเจ้าค่ะ เพราะว่าเลี้ยงตัวผู้เอาไว้สามตัว ตัวเมียหนึ่งตัว แต่ตัวผู้ที่อายุมากที่สุดทำหมันแล้ว รบกวนพระคุณเจ้าให้คำตอบด้วยนะเจ้าค่ะ วิสัชนาโดยพระไพศาลวิสาโล การทำหมันให้สัตว์นั้น หากจะบาปก็ถือว่าบาปน้อย เพราะไม่ใช่การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจของเขา แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ สำหรับคนที่เชื่อเรื่องสิทธิสัตว์ ก็ถือว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิของเขา การทำหมันนั้นอาจเป็นประโยชน์ต่อสัตว์อยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของผู้เลี้ยงนั่นเอง จะเรียกว่าเป็นความจำเป็นของผู้เลี้ยงก็ว่าได้ หาไม่แล้วจะมีภาระเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้เลี้ยงต้องชั่งตรองเอาเอง ระหว่างผลดีที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงสัตว์ เช่น มีเพื่อนแก้เหงา กับผลเสียหรือภาระที่ต้องแบกรับเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น การที่ต้องทำบาปบางอย่าง รวมทั้งการกำจัดเห็บหรือหมัดที่รบกวนตัวสัตว์เลี้ยงเราด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่ว่าทำหมันให้สุนัขนั้นจะเป็นบาปไหม ก็ถือว่าเป็นบาป แต่เป็นบาปซะส่วนน้อย เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดอันตรายแก่สัตว์เหล่านั้น แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ ทั้งตัวของผู้เลี้ยงเอง และตัวของสัตว์เองด้วย แน่นอนว่าสัตว์นั้นย่อมเจ็บตัว แต่เพื่อประโยชน์ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ไม่ต้องมีภาระที่หนักเกินจะแบกไว้ ก็ถือว่าเป็นบาปน้อยนั่นเอง เอาละค่ะ และนี่ก็คือการไขข้อธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการทำหมันให้สุนัขว่าเป็นบาปไหมนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ